ก็ชินหลงเนี่ยเราเป็นคน ช่วยให้มันเกิดขึ้น โอลิมปิกไทยเป็นคนที่ คือปัญหาถ้าเขาไม่มีกีฬาชินหลงเนี่ยปัญหาเขาเยอะ ทางด้านของพม่าเนี่ยประธานโอลิมปิกของพม่าและในฐานะเป็นรัฐมนตรีกีฬาเนี่ยเขาร้องขอ เพราะว่าตามกฎกติกาในการเล่นชินหลงเนี่ยมันเล่นไม่ได้ในครั้งนี้จะแยกเป็นกีฬาเดียวไม่ได้เพราะมันขัดต่อกฎของซีเกม คือหนึ่งกฎของซีเกมต้องบอกว่าต้องปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องไป demonstration ให้ member รู้ว่ามีการแข่งขัน แล้วสองต้องให้บรรจุเข้าไปในกฎกติกาของซีเกมว่าเป็นกีฬา พื้นบ้าน category 3ซึ่งเพิ่มจากเดิมมีจุด14ก็เป็น15เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้ตามกฎแต่เขาก็ขอให้ไทยช่วย ผมก็บอกผมไม่รู้ว่าเป็นลูกไงเขาบอกลูกเหมือนตะกร้อ ผมก็บอกงั้นมาอยู่กับตะกร้อแล้วกัน จะได้หมดปัญหาจะเป็นเซปักตะกร้อชินหลงไปเลย เราจะช่วย เพราะฉะนั้น ใน6อีเวนต์ที่มีการแข่งขันชายหญิงเนี่ย เขาก็ส่ง4อีเวนต์ เขาส่ง6อีเวนต์8อีเวนต์ทั้งหมด เราก็ส่ง4อีเวนต์ เราส่ง6เหมือนกันแต่ว่าเราส่ง ที่เขาไม่ส่งอยู่2อีเวนต์เราบอกอันนี้เราต้องขอเหรียญให้ได้เหรียญทองเราต้องฝึกให้ได้ เราก็ผมก็เป็นคนที่มาประสานเขาว่า2อีเวนต์ที่เขาไม่ส่งนี่อะไรบ้าง เราได้รู้แล้วไปเตรียมการมา2อีเวนต์ไม่ส่งเราจะเตรียมตรงนั้นให้ได้แล้วต้องเอาทองให้ได้นี่คือเป้าหมายของผม แล้วก็ถ้าที่เขาส่ง แล้วมีลาวเขมรพม่ามาเลเซียอะไรก็แล้วแต่เราต้องเป็นเหรียญเงินให้ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใน6เหรียญเนี่ยเราต้องทอง2เหรียญแล้วก็ เงิน4เหรียญ นี่คือเป้าหมายหลักที่ผมพูดไว้ตลอดเลยแล้วผมก็พยายามเอานักกีฬาของเราเนี่ย มาซ้อมอยู่ที่นี่ประมาณเดือนหนึ่ง โดยรัฐมนตรีกีฬาของพม่าหรือประธานปีกพม่าเขาไม่เอาค่าใช้จ่ายเลย ผมครั้งแรกผมจะให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องที่พักอาหารกินอยู่โค้ชเลยเขาไม่เอาเขาบอกว่าเป็นการตอบแทนที่เขาได้ มีอีเวนต์ชินหลงเข้าแข่งขันโดยเซปักตะกร้อเป็นผู้ดำเนินการให้ เพราะนั้นก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็กลับไปอยู่กรุงเทพอีก15 วัน ซึ่งผมก็ไปเยี่ยมเขาที่นครปฐมไปอยู่กรุงเทพเงียบๆที่นครปฐม ก็บอกนักกีฬาบอกว่า2เหรียญที่พม่าไม่ส่งเนี่ยเราต้องเอาเหรียญทองให้ได้ แล้ว4เหรียญที่พม่าส่งเนี่ยเราต้องเอาเหรียญเงินให้ได้เท่านั้นทองแดงเราไม่เอา ก็ผมคิดว่า พรุ่งนี้ก็จะเห็นว่าเหรียญทองเกิดขึ้น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเงินตามมาผมดูแล้วไม่มีชาติไหนทั้งมาเลเซียอะไรสู้เราไม่ได้ที่เล่น สำหรับเหรียญเงินนะ สู้กันได้เพราะฉะนั้น อากาศที่นี่เขาถ้าพูดถึงโดยธรรมชาติเขาก็จะบอกว่าอะไร friendship ใช่ไหม green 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 คือว่า สีเขียวทั้งหมด นะ แล้วก็ เขาจะดูว่าเขา ทุกเช้าเนี่ยเราจะตื่นกันตอนเช้าถ้าออกไปมันจะเย็น อากาศเย็นกลางคืนก็เย็น แล้วก็เมืองเขาเป็นเมืองนี่เป็นป่ามาเก่าเพราะฉะนั้นบ้านช่องที่อยู่ต่างๆก็ยังไม่มากนักโรงแรมต่างๆไม่มากเพราะฉะนั้นอากาศจะดีมากในตอนเช้าเนี่ยก็พวกเราที่นอนดึกๆก็ตื่นเช้าดูอากาศให้สบายมันไม่มี pollution ทั้งหลายไม่มี pollution
เขาจะการแข่งขันยังไงฮะ จะพาไป
การแข่งขันขณะนี้เขาพยายามทำนะแล้วก็ เรามีปัญหาอะไรต่างๆที่จะต้องขอความช่วยเหลือเขาช่วยเต็มที่ นะครับผมก็อยู่ตรงนี้พอดีตรงนี้มาจังหวะที่จะมาดูชินหลวนเนี่ยเป็นนั่นเขา <coughs> และต้องเดินทางกลับ เพื่อจะไปประชุมที่โลซานนะครับ <coughs> ประชุมแอนนอกที่นั่น
การเตรียมตัวเขาเป็นไง
ผมว่าเขาก็ใช้ได้นะในขณะนี้แต่ว่า บางอย่างที่ <coughs> เราขอเข้าไปว่า <coughs> รถเนี่ย รถที่ประจำทีมต่างๆต้องเป็นไปตามอัตราส่วนของนักกีฬา ต้องเป็นอัตราส่วนของนักกีฬาเพราะว่าถ้าอย่างนี้นักกีฬามีมา100 คน อีกคนมี900 คนเนี่ยแล้วรถเท่ากันไม่ได้ มันที่ไหนก็ไม่ทำ <coughs> ก็อยากให้ <coughs> เจ้าภาพก็ทำให้ตามที่ผมเสนอเขาก็โอเคเขาจะพยายามหารถมาเพิ่มในขณะนี้
อย่างอื่นไม่มีอะไรอาหารอะไรกินดีทุกอย่างหมด
ไม่มีอาหารในวิลเลจก็ผมไปดูมาละ
ไม่มีห่วงเลย
ก็ใช้ได้ไม่มีอะไร
อากาศก็ไม่เป็นหวัดเป็นไข้ตาม
โหอากาศก็ดีไม่เป็นอะไรเลยนักกีฬาไม่มีอะไรเลยเพราะว่าร่างมันอากาศดีมากอ่ะ green green แล้วก็ friendship อ่ะ
คำถามท้ายฮะ